อ่ะ เอาเข้า
นี่วิธีเอาข้าวเสียบแค่นี้
โอเค เครื่องนี้มันเป็นไรหรอ
ตรงเนี้ย มันอ่าน มันไม่ มันไม่เห็น มันเห็น ซี ดี ROM Super Drive ของ Apple แต่ว่ามัน ไม่ทำงาน เครื่อง Windows ก็เลยต้องเอามาใส่กับ iMac เพื่อที่จะให้มันอ่าน เราก๊อปลง พออ่านข้อมูลเราก็ก๊อป ข้อมูลลง ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ย้ายมาแปลงไฟล์ที่ Windows นี่ นี่นะ เราก็เดินไปที่ เราก็ปึ้ง Copy เออคุณคะ ยืมฮาร์ดดิสก์หน่อยดิ
ฮาร์ดดิสก์
เออ เปิดฮาร์ดดิสก์รูท ฮาร์ดดิสก์ ประมาณ เจ็ดจิก ก็กรอบกันไปยาวๆ
เจ็ดจิกนี่คือ หนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่น ดี วี ดี เราซื้อมาจากไหนอะวันนั้นเราไปเดินห้างเราไป ไอ้นี่ เซ็นทรัลพระรามเก้าเจอร้านแมงป่องเราก็เดินเข้าไปดูมันมีซีรีส์ของพระพุทธเจ้าอยู่ซื้อมา มันจะมาเป็นกล่องเซ็ตอย่างนี้นี่ เท่าไหร่นะเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
มีชุดเดียวในร้าน
เหลือชุดสุดท้าย
เพราะว่าเหลือชุดสุดท้าย
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึง ห้าสิบห้าจนจบเลย
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่แล้วทีนี้คือในเว็บมันรู้สึกว่าติดลิขสิทธิ์มันมันไม่มี มันไม่มีลิงก์ให้ดูแล้วแหละ เราเลยซื้อเก็บไว้ทีนี้ เราจะมา ทำ วิธีการแปลงไฟล์ convert ไฟล์วิธีการเอาเนี่ย แผ่นซีดีนี่นะ นี่ยังไม่ได้แกะเลย นี่เพิ่งแกะไปอันอันแรก
บอกก่อนว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการค้านะ
ไม่เราทำเป็น
วิทยาทาน
วิทยาทานเพื่อแบ่งปันคนที่อยาก มีหนังเก่าๆสะสมอยู่แล้วอยากอยากมาแชร์
เผื่อคน อยากด
อยากูมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมหรืออยากจะมาเผยแพร่อะไรก็ตาม แล้วแต่เขาแหละนะส่วนตรงนั้น <coughs> ว่าทำยังไง เราก็ต้องมี ซี ดี รอม โน้ตบุ๊กสมัยนี้มันไม่มี ซี ดี รอม แล้วล่ะ อย่างผมผมจะมีเครื่อง Mac แล้วจะมี เครื่องอ่าน Super Drive ของ Mac ทีเนี้ยเราก็เข้าไป Copy ที่ Data ตรงนี้ ตรงนี้นะ เห็นไหม มันจะมีโฟลเดอร์ที่เป็น Audio กับโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์ภาพ เราไม่ต้องไปสนใจ เราก๊อปมาทั้งดุนเลย นี่นะ Copy เนี่ย Copy สอง item เสร็จแล้วเราก็ ไปวางในตรงไหนก็ได้ ฮาร์ดดิสก์หรือว่าตรงไหนก็ได้ ถ้าจะใช้เครื่องนี้เลย แต่พอดีผมอะ ก๊อปลงฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่ง คือฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ เพื่อที่จะไปแปลงไฟล์ในเครื่องของ Windows สิบ นะโปรแกรมแปลงไฟล์มันอยู่ในเครื่อง Windows สิบ เครื่อง Acer ผม นะ มันก็จะ เราก็ไปสร้างผมก็จะไปสร้างโฟลเดอร์อย่างนี้ นี่นะ อันนี้แผ่นแรกผมก็ this one เห็นไหมเมื่อกี้ผม แล้วก็กด place ไปเลย ปุ๊บ ซึ่งเมื่อกี้ผมกดไปละ มันก็จะเนี่ยกำลัง copy อยู่ ก็ใช้เวลานานพอสมควรต่อแผ่น นี่ก็
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใช่ ดูกันไปยาวๆ หนึ่งชั่วโมง กว่าจะได้ โอ้ นี่มันมีกี่แผ่นอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผ่นเจ็ดแผ่นเท่ากับสิบสี่แผ่น
สิบสี่แผ่น
โอ้ ครึ่งวันเลยนะ เฉพาะ copy อย่างเดียว ครึ่งวันเลยนะคุณ ไม่ธรรมดา
เอานะ
โปรแกรมแปลงไฟล์ในเครื่องนี้ผมจะใช้ตัวนี้ นี่นะ ไอ้นี่ Audio Convert File ผมว่ามันง่ายดี จริงๆมันมีโปรแกรมหลายตัวแต่ตัวนี้มันง่าย เห็นไหม Install Update ไปก่อน เนี่ยเราก็สามารถเลือกไฟล์ขึ้นมาเนี่ย add video หรืออะไรเงี้ย เลือกไฟล์ขึ้นมาแล้ว convert แล้วก็เลือกไฟล์ได้เลย นะ convert to อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ แต่เราต้องใส่ไฟล์เข้าไปก่อน เสร็จแล้วพอได้ไฟล์ที่เราไว้นี้ได้เราก็สามารถเอาไป อัปโหลด เอาไปแชร์ เอาไปทำอะไรได้ ได้หมด ลงมือถือ ใช่ไหม เอ็ม พี อี จี ลงมือถือ หรือว่าอัปโหลดบนบนเว็บ คลิปบล็อก ก็วานไป นะโปรแกรมตัวนี้ งั้นเดี๋ยวรออีกสัก ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าทำยังไง
ชั่วโมงหนึ่งเราก็จะได้ชม อี พี แรกของพระพุทธเจ้ากัน
อีกชั่วโมงหนึ่ง มันรอนานเดี๋ยว มันเปลืองพื้นที่เนอะ คนมองนี่ เดี๋ยวจะเล่นเกมไปเพลินๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา จะมาสตรีมเกม เล่นเกมกัน โอเค อีกชั่วโมงหนึ่ง นะ เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้เราก๊อปไปชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ ดูไฟล์ทั้งหมดก็ เจ็ดจุดสี่สี่ จิก โอเค ทีนี้มันอยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกนี้แหละ ผมก็จะย้ายฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ มาเสียบกับเครื่อง นี้วิธีออกปึ๊บ
อืม โอเค
เก็บ แผ่นผ่านไป จริงมันต้องก๊อปลงให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อน แผ่นแรก
เราจะดู อี พี แรกกัน โดยไม่ต้องไปขโมย Copy จากใครมา
อึ๊บ
เพราะว่าเราไปซื้อมา
ดึงสายออก เราจะมาเสียบเครื่องนี้ฮาร์ดดิสก์ มัม ปึ๊บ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  เปิดโปรแกรมปึ้ง Add to file add this ไฟล์อยู่ไหนนะ อยู่ในได E เป็น นี่นะ ตอนที่หนึ่ง สอง
อ๋อหนึ่งแผ่นมันก็จะมีหลาย อี พี
ใช่ เสียง เสียงไม่มีซับ ซับ โอเค เราจะ convert เป็นไฟล์อะไรทีนี้
ไฟล์
ก็มาดู convert เป็นไฟล์อะไร เอ่อ
ปกติเราดูไฟล์อะไร
MPEG Apple iPhone X X Max X R dot M P four
เอ็ม พี โฟร์
เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่มัน Apple iPad หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ใช่ไหม หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ได้ไหม
ศูนย์แปดศูนย์มันก็ เอช ดี แล้ว ชัดอยู่
ลองดูนะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ Quality หาลักไฟล์ ได้ดี convert ไฟล์ iPad ได้ดี convert ไฟล์ iPad โอเคนะ ลอง convert แล้วนะ ลุยนะครับ รอสักครู่ น่าจะเร็ว เปิดมามันอยู่ในไหนนะได้ดี Convert file iPad น่า เรียบร้อย ไฟล์ convert เสร็จมันก็จะส่งตรงมายังตรงนี้เลยครับ นี่นะ รอกันไปสักแป๊บหนึ่ง สิบสามนาทีกันเลยทีเดียวครับ ไฟล์มันใหญ่นะ ก็รอกันไป
อี พี ละสิบสามนาที
ใช่ใช่ รอสักครู่
ทำได้เฉพาะใน Windows ใช่ไหม
Mac โอ เอส ก็ได้ แต่เพียง iOS ก็ได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หาโปรแกรม
นี่เราเรามีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เรามีแล้ว
แล้วทำไมเราต้องซื้อสองเครื่อง
รวย ซื้อไม้ฝุ่นกองกองกองเล่น จบปะ
ได้ใช้วันนี้แหละ เพิ่งได้ใช้งานวันนี้แหละ
ให้รู้ เออ ให้รู้ไปเลย ให้รู้ไปเลย
ซื้อมาสองปีเพิ่งได้ใช้วันนี้
อืม
พีเตอร์
ใส่เสียงนะครับ ต้องใส่เสียงนะ
อ๋อต้องใส่เสียงด้วย
ใช่ บางอันมันเลือกไม่มีเสียง no audio เดี๋ยว convert มาแล้วมันจะไม่มีเสียงนะ
อ๋ออย่างนี้ก็มี
ไม่เลย
แน่
เอนี่ไฟล์นี้กำลัง convert อยู่ ก็รอกันไปสักแป๊บหนึ่ง ไฟล์นี้เก้านาที
อืมก็จะได้แต่ละไฟล์
ใช่ อืม ห้าศูนย์
สองพระราม
ชัดไหม
Sa
อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าเป็นไงบ้างโทโต
นี่นะพอโปรแกรมมันเสร็จมันจะขึ้นคำว่า complete ตรงนี้เห็นไหมขึ้นคำว่า complete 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 หมดเลย ทีนี้เราก็ไปเช็คไฟล์เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ไหนดี common file iPad นี่นะ ไฟล์ทั้งหมด อันแรก ไม่มีอะไร อันที่สอง ต่อหนึ่งสองสามสี่ ความยาวประมาณ ยี่สิบเก้าวิ อันนี้เป็นตัวหนัง มาดูความคมชัด เสียงผ่านไหม เสียงผ่านนะ เท่ากับ master ที่มันได้มาเลย
ความไร้คุณธรรมกลับแพร่ขยาย ภายใต้ข้ออ้างของคำว่าคุณธรรม การ
นี่คือกลุ่มดาวเดียวกันกับตอนที่พระรามกำเนิด
โอเค อันนี้ ทีนี้เราดูตอนนี้ อันนี้อะไร เช็คไฟล์
จิกา
ข้าจะฆ่า
ตอบกันสิโก
โอเค อันที่สาม
เรื่องราวของมหาศาส
ใช่ไหมล่ะแล้วนางอมิตา นางจะปลอดภัยใช่ไหม
ชัดนะชัดมากเลย
นางทรมาน
อันที่สี่
ออกมา
ผมได้ ถือดาบ
อย่าไปจะ
อี พี หนึ่งจะมีทั้งหมดอยู่สี่ตอน อี พี สองก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ตอนนะ
เรื่องราว
ไปบ้าน
ไฟล์
หลุมฝังศพไม่เอา
ผ่านไหมครับผ่านนะ
ทุกคน
โอเค
หาเจอ
เราได้ไฟล์ทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปโยนในโทรศัพท์มือถือ iPad Android iPhone ตระกูลสองตระกูลได้หรือแม้กระทั่งจะอัพลง YouTube ฝากไฟล์ไว้ได้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็มาทำให้ดูอีกที เสร็จแล้วเราก็จะเหลือ จะเหลืออีกประมาณมันมีทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลืออีกประมาณสิบสามแผ่น เพราะว่าเราเพิ่งได้เราเพิ่งทำแผ่นแรกไปเดี๋ยวเราจะมาทำแผ่น ที่สอง ก็เหมือนขั้นตอนแรกที่ทำลูปกลับมาเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอัพให้ดู เรื่องนี้ นี่